ตั้งชื่อ tier กันเลยมั้ย
เออจัดให้เรียบร้อยก่อนจัดให้เรียบร้อยก่อน
ตั้งชื่อ tier เอา tier สูงสุดจะเอาว่าอะไร
เออ
เอา tier สูงสุดถึง tier เลย
Tier D คือไร้ประโยชน์ ไม่ได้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  มีประโยชน์ทุกตัวที่สถานการณ์ ไม่คุ้ม
<laughs> อุดอะอุดอะ เปล่าประโยชน์เปล่าประโยชน์ เอา tier C อะไร
ใช้ได้
ก็โอเค พอใช้อะ
เกรดบีใส่ไป
B เป็น
มาตรฐานเกรดเอ
ถูกการตั้งชื่อ
ยอด ยอดเยี่ยม ลบเกมทิ้ง ใครเจอใครจะสู้อีอ่ะ
สูงพ่องไอ เออนี่แหละ เอาละ หลังจากตั้งชื่อ tier list แล้วก็ แต่ว่าแม่งมันมัดรวมไอ้นี่ว่ะ ช่างก่อน รอบนี้เราจะเอา unit ใช่ไหม
อืมอืม
Para Airborne กับ Paratrooper ต่างกันยังไงไม่รู้แต่ที่รู้ก็คือ แม่งนี่ของสหรัฐเลย ไอ้นี่ถ้าเทียบก็คืออยู่ใน tier ของ super weapon ไหมไม่ใช่ไอ้นี่แม่งเป็นแค่ item เสริม เราจะจัดมาเลยไหมหรือว่าไม่ต้อง
จะไปทุกอย่างมีอะไรให้จัดก็จัดไปเลยงั้น
อ่ะเริ่มเลยแล้วกัน Airborne
พอใช้
พอใช้ใช่ไหม
ใช่ ก็ไม่ให้ใช้ก็ใช้ไปตาม
อืม Aegis ไอเรือ
<laughs>
ติดจรวด
พอใช้
ไม่บรรยายสรรพคุณบ้างเลยเหรอ
นอกจาก <laughs> นอกจากยิงจรวดก็ทำเหี้ยอะไรไม่ได้
เฮ้ยแต่ถ้าแม่งมันลอยกลางอากาศแม่งก็โหดนะเอาจริงๆเออโอเคโอเค
เอ้ย ครับอันนี้ของดี ระยะไกล
ใช่
ข้อเสียหลักๆคือ มันช้า
เวลา มันไอที่มันช้าคือแม่งจรวดอะตัวเครื่องบินมันบางด้วย
เออมันช้ามันช้า
แล้วก็
หมานี่พอใช้
มันติด spy ได้แล้วก็ใช้สำรวจ map เลยนะ
อืมพอใช้พอใช้
มันจะพอใช้แน่นะ
พอใช้พอใช้
เออโอเคโอเคพอใช้โอ้
ไปไอ้เหี้ยโยนเกมเลย ไอ้มันล็อกมงอยู่แล้วอโพคาลิป สุดยอด บุพการี ของโซเวียต
มันอันตรายนะพูดถึงคือแม่งโจมตีภาคพื้นแม่งก็
แบ็ค
น่าเกลียดอ่ะ อ่า
แบ็กอีเกิล ของดีของดี ข้อเสียเลยแพงแต่ถึกมันถึกกว่าพวก
อ่า ไอ้
นี้
carrier
อ่าต่อ
ไอ้เชี่ย
คอมมานโดคอมแมนอันนี้ของดีมันยังไม่สุดเพราะว่า มันต้อง recharge แต่
อ่า
ข้อดีคือ
แม่งวับ
อย่า ให้คนที่เล่นเก่งเล่นเพราะว่าบ้านของคุณจะหายไปอย่างรวดเร็วรวมถึงทหารของคุณด้วย
ก็ถึง ถึงบอกไงให้เอาหมาไป ไอ้นี่แล้วเอา
อย่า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 หมานี่ในนี้หมานี่ อย่าอย่า
อ่ะ ต่อมา
คุณอย่าเห็นประโยชน์นี้คุณต้องจับประโยชน์ส่วนรวม
อ่าโอเคโอเค
ภาพขยายกว้างอย่าคิดตื้นๆ
เออก็ได้ก็
โคโนอีวาน พอใช้แล้วกัน มันก็แค่ warp มันก็ไม่ค่อยต่างจากอีวานเท่าไหร่
อีวานมันระเบิดเลยนะ
โคโน
โคโนเรจิเนีย
อืม กลาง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  มันจำเป็นมันถ้าสามบั้งก็จะโกงหน่อยแต่ถ้าบั้งเดียวมันก็ ใช้หลายตัวก็ยังเปลืองมันแพง
อืม
รถนี่เหรอ ก็รถอ่ะก็พอใช้อ่ะมันก็
รถ
warp ข้อเสียคือมันเก็บตังค์ได้มัน เก็บแร่ได้น้อยแต่มัน warp ได้ บางด้วย
ไม่ดูไป มันก็ไม่ดูข้อเสียนะ โคโนสเฟีย
โคโนสเปีย ถือว่ากลางๆแล้วกันมัน warp แต่ถ้า warp พวกอโพคาลิปสตูหรืออะไรที่มันโหดๆลงน้ำก็โหก็โกงอยู่ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงไงอ่ะ
Conscript reporting
ผมให้เลยของดีประหยัด
เราก็ต้องประหยัดแหละ
มันประหยัดแค่ประหยัดก็โหดแล้ว
เฮีย วิวเป็นวิว
คุณเห็นไอ้ระเบิดสองอันนั้นไหม
อืม
เอาอีวานก่อนเลยไว้ล่างสุดเลยมีดีแค่ระเบิดช้า
มา
ส่วนไอ้รถขนนมอ่ะ
ไอ้นี่เลย
ไม่ต่างมันระเบิดแรงก็จริง แต่มันเล่นยาก
เอาจริงแม่ง
ไว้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 ไป
ถ้าเล่นกับไอรอน
ไว้ยากไว้ยากไว้ยากเออเออเออ
ไม่เอาจริงเขาไม่เอาผสมกับ
ฟังผมฟังฟังคุณไม่มีสิทธิ์พูดไม่มี
อ่า
super weapon คุณก็ทำอะไรไม่ได้
เออโอเค
อืม อันนี้กลาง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 ๆมันยังไม่ละมันยังไม่แรงมันก็เคลียร์คนได้ดี
Desolate already
ในระยะรัศมีที่กว้างแต่
อืม
ยังเคลียร์รถถังไม่ได้
เอ้ยแต่ยิงรถถังแรงอยู่นะระดับหนึ่ง
มันก็แค่ยิงอะเวลามันกดวางพื้นไง
อืม
เลสทอย
Destroyer
ถือว่าเคลียร์กับเรือดำน้ำได้ดีกลางๆแล้วกัน เพราะว่าตัวมันก็ยังตีธรรมดาใส่เรือลำอื่นได้มีดี
ไว้กัน แต่ถ้ามันลุมยิง
เรือลำน้ำก็ยิงได้ยิงป้อมพวก เรือลำอื่นก็ใช้ได้ ต่อไป
ถ้ามันลุมยิงมันก็น่าเกลียดนะ
ต่อไป
โอ้สัตว์ที่ขี้เงียจที่สุดในโลกนี่หว่า
เอาไปพอใช้แล้วกัน
อืมพอใช้
เอาไว้เคลียร์พวกเรือดำน้ำกับปลาหมึก อันนี้เอาไปไว้กับ
อืม
aircraft เลยเอ้ยกลางๆดีกว่ารู้สึกว่า aircraft จะเฟี้ยวกว่า รู้สึกว่าอันนี้มันแรงก็จริงเหอะแต่มันยังไม่ค่อยดีเท่า aircraft
อืม
คุณก็รู้อยู่ ส่วน Engineer ก็มันเป็นของที่คู่กันทุกฝ่ายแล้วเอาไว้กลางๆเลยแล้วกัน
ไม่ไปโยนเกมทิ้งเลยเหรอไอ้เชี่ย
เออกลางๆกลาง
เด็กช่างนะ
ๆคุณต้องคิด ภาพโดยกว้าง ต่อไป Flak Cannon ถือว่าเคลียร์ wave ที่เป็นกองอากาศ จำนวนเยอะๆได้ดีถึง damage จะไม่แรงมากแต่มันเป็นการกระจายไว้กลาง
กลางนะงั้นเอาตระกูลแฟกเอาตระกูลแฟกไว้กลางหมดเลยไหม
ๆ ตระกูล Flak ไว้กลางให้หมดเลย
แต่ว่าไอ้รถเชี่ยนี่แม่งทำ
ไอรถนี้ของดี มันขนคนได้ เอาไป combo Engineer ก็
คน
แล้วก็ Yuri ก็
สันขวาน
หรือจะเล่นแบบมีสองฝ่ายจะเอา หน่วยชิลไปอยู่แล้วก็ไปแบบปุ๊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 บก็ได้
ที่โคตรเชี่ย
อันนี้ของดี แต่ก็ยังดีไม่สุดมันก็แค่ปิดบัง
ไอ้ เป็ดแมปอะ
แค่ปิดบังก็ไว้กลางๆถือว่าคุณประโยชน์ก็ถือว่าใช้ได้
อืม
ปิดแมป ส่วน Giant จากที่ลองเล่นมาแล้วมันก็เคลียร์เรือได้ดีนะแต่แบบ
ไอ้หมึก
มันยังช้าเกินไปในการโจมตีก็ไว้พอใช้แล้วกัน
อืม
มันก็ถ้าเลเวล3ก็โกงอยู่
มีว่าจะไปนี่
ส่วน GI นี่
เดี๋ยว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 
ของดีเหมือนกัน หมาเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนกันเหมือนกันหมาเหมือนกัน
เอออย่างไรก็รถจะ
ส่วน GI นี่ก็เหมือน Conscript เลยข้อดีของมัน ก็มีเอ๊ะ
มันดีนะก็คือเวลามัน deploy อะที่ว่า
ใช่ใช่เวลามันตั้ง
วางกระสอบทรายอะ
ป้อมมันโกง
ระยะไกลแม่งโคตรน่าเกลียดอะ
ต่อไป Grand Cannon เอาแบบประสิทธิภาพโดยรวมถือว่ารุนแรงแต่ข้อเสียคือยิงใกล้ไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นแล้วก็แพงด้วยเอาของดี ประจำชาติฝรั่งเศส ใครๆก็อยากเล่น อันนี้ไว้อันนี้ผมยังคิดว่ามันยังพอใช้ อย่าง Grizzly Tank เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้แรงเท่า
ไอ้
Rhino หรือมันก็ไม่ได้ถึกแต่มันประหยัด เธอก็พอใช้
แคริเออร์
จริงๆอยากไว้ไร้ประโยชน์ด้วยเพราะว่าแม่งแพงแล้วก็
พอใช้
แม่งเบาเบามากเบากว่า Black Eagle เยอะเลย
โคเรียคิงนี่ดีจริง
ต่อไป อืม อันนี้ถ้าบังสามก็โกงนะ
อืม
เอาไปไว้กับไอ้นี่เลยไป เพราะว่ามันประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นโครโนหรือจะเป็น GI อะไรต่างๆเอ้ยไม่ใช่ของดีดิ
กลางๆใช่ เออ
บังสามมันโกงมากเลยนะ
มันเทอร์เทน
โอ้ยของดีเหมือนกันในเนี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ ไปกาพก
ไม่มันยังดีไม่สุดมันยังดีไม่สุดแต่มันถือว่ามันดี
เออเออเออ
คุณต้องฟังเหตุผลผมไอ้นี่ช่องรายการผม
แต่ทำไมไม่ควรลงในห้องช่องกูวะ
คีรอฟคีรอฟนี่ถือว่าเป็นตัวที่แพงมากอืด ช้า
บันทึกนะ
เอาไว้เอาพอใช้ดีกว่าเพราะว่าข้อดี มันก็แค่แรงแรงมากๆแรงแบบแต่ข้อเสียมันเยอะเกินไปที่จะเอาไปไว้โยนถังถึงเวลามันเอามาเยอะมันก็เคลียร์ยาก แต่ถ้ามีใครเล่นโซเวียตเหมือนกัน ก็ยากเหมือนกันอ่ะไอ้คีรอฟอะเจอแฟกเข้าไปอ่ะ ต่อไปมิลาแท้งถึงจะเป็นของที่ผมชอบ แต่ผมให้กลางๆเพราะว่าเหตุผลเลยมันไม่ได้ถึกข้อดีมันคือถ้า มันยิงแบบว่าเนียนๆต้นไม้ศัตรูจะต้อง ยิงยิงเองมันยิงมันเอง แบบว่าเขาต้องกดอะไรนะ
อืม
อ่าต้องยิงมันเองเพราะว่าเราจะยิงมันไม่ได้นอกจากให้มันกระพริบ
คือเอาง่ายๆคือ
เป็นรถถังแล้วก็ข้อเสียอีกอย่างคือ
ถ้า
แม่งบาง บางมากราคาก็กลาง
ก็ ก็แล้วรถสลายมวลนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเวลาจะ
ๆแต่มันแรง
กลัวต้นไม้อะ แม่งต้องอะไรนะกูต้องกดชิปเพื่อแม่งไปยิงที่ต้นไม้เว้ย
ต่อไป นาวีชิล เอาราคาถือว่าสูง damage แรงแต่ผมให้กลางๆดีกว่าโคโน่มันก็เหนือกว่า มันแพงเกินไปอ่ะปั๊ม GI มา5ตัวก็เคลียร์บ้านได้เร็วเหมือนกัน
อืม
ทางสปอร์ตนี่พอใช้แล้วกันมัน เพราะมันก็เอาไว้ขนส่งอ่ะ แต่มันยังไม่ได้ไรประโยชน์อะมันขนส่งได้เยอะเดียว
อืม
ข้ามนู่นข้ามนี่ได้ นิวเคลียร์ ระดับ super weapon ผมให้ของดี สาเหตุเลยมันยังไม่ได้แรงเท่าสายฟ้า Storm แต่รัศมีนิวเคลียร์ที่มันทำถือว่าเคลียร์ลูกน้อง หรือ unit ในบริเวณนั้นได้ดี แต่ damage ยังไม่แรงมาก
โอ้
ต่อไป ตระกูลนี้เหรอผมให้กลางๆนะ เพราะว่ามันแรงแต่มันไม่ได้ยิงกระจายเท่าแฟกแล้วก็ ประมาณนั้นแหละ อืมมันไม่ได้กระจายเท่า
มินิบังเกอร์
ส่วนอันนี้ บังเกอร์กับอันนั้นของโซเวียตก็เอาไว้กลางๆเอ้ย พอใช้ดีกว่ามันก็ของพื้นฐานนะ
มีเซนที่ด้วยใช่ไหม
เซนที่ด้วย
อ่าโอเค
ของพื้นฐาน ปิซึมแท้งไอตระกูลปิซึมไว้บนเลย บนสุดเลยบนสุดเลยไอ้นี่ข้อเสียของมันมีอย่างเดียวเลยแม่งแพง
บาง
กับบาง
สร้างช้า
แพงเหมือนโคไอแพงเหมือนอโพคาลิปแหละแต่ถ้าไอ้สองตัวนี้มันเยอะเมื่อไหร่นะ ชิบหาย
นรกแตกเดี๋ยวรอเลย
ยิงก็ไกล แรงก็แรงสามบ้างนี่เคลียร์อโพคาลิปเร็วเหมือนกันแต่ถ้าอโพคาลิปสามบ้างเหมือนกันและเยอะในจำนวนที่เท่ากัน <laughs> ไงก็ต้องอโพคาลิป ต่อไปพิซึม
ถ้า
พิซึมนี้เอาแบบประโยชน์โดยรวมก่อนตอนแรกผมว่าจะให้บนสุดแต่คิดว่า
ไปซึน
มันต้องมีเยอะอะถึง ใช่เพราะว่ามันต้องแบบช่วยแบบเร่ง แบบสองสามป้อมอะไรเงี้ยผมคิดว่าของดีดีกว่า
เอาง่ายๆในแฟกก็คือแม่งเร่งได้สูงสุดแค่8 อันน่ะ
ถูกของดีดีกว่าของดีดีกว่ามันแพงด้วย
แพงแต่ดีนะแต่แตกไฟชิบหาย
ต่อไป Yuri คอมแมน
อืม
อืมคิดหนักเลยว่ะ มันก็ระเบิดอะ
เคยใช้ มันคือระเบิดโง่ๆสะกดจิต
เคย เออ มันก็คล้ายๆกับ โคโน่อะ
อืม
อีวานอะ เอาไปอยู่ที่เดียวกัน
ที่เดียวอีวานเนี่ย
อืมไอโคโน่อีวานดิ
โคโนอีวานอยู่ไหนวะ
อยู่พอใช้ มันก็มีแค่สะกดจิตแต่ว่าเอา Yuri ธรรมดามาดีกว่าโอ้ยของดี
อ่าของดี
ไม่ต้องสืบราคากลางๆสบายกระเป๋าทั้งแรงทั้งถึกคุณมีแค่ไรโน่อะถล่มบ้านก็ชิลแล้ว
อืม
เอาไรโน่มาคุ้มกว่ามิลาดีอะ
อืม
ถึงจะชอบมิลากว่าก็เถอะต่อไปล็อกเก็ตเชียร์ ล็อกเก็ตเชียร์นี้ต้องเน้นจำนวนเยอะเลยเพราะว่า damage มันไม่ได้แรงแต่น่ารำคาญมากถ้าคุณเล่นเป็น airline แล้วคุณต้องเคลียร์
อืม
แต่ถ้าคุณเล่นเป็นโซเวียตก็นั่นแหละกับหรือ
แฟลก
Yuri มันเคลียร์ง่ายเกิน
แฟลก
ส่วนราคาก็ ต้องได้เอาไปไว้กลางๆ ต่อไป ตระกูลแฟกไว้ที่เดียวกันเลยกลาง
อ่าโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ๆไอ้มันยังไม่เท่าไอ้ flak tank อันนี้ ต่อไป sniper ของดีครับ ยิ่งสามดาวนี่แม่งสุดยอดเลยสามดาว
ไม่ดี ไม่ดี ไม่ดีได้ไงอ่ะ ไม่ดีได้ไงใครบอกไม่ดีอ่ะกู
ไกลไกลก็ไกลแรงก็แรง
ไม่ดีได้ไงกูเอาที่ตบ ก็ฝ่ามือกูตบ
ต่อไปอ๋อไอ้นี่ตระกูลนี้ก็ไว้พอใช้เหมือนกันไอ้พวก transport อะ
เดี๋ยวหาก่อน พาสปอร์ตอยู่ไหนวะ
น่าจะ มีอีกลำหนึ่งมั้งไม่มีไม่มีไม่มี หมดละ
ใช่เหรอ
ต่อไป spy ผมให้ของดีนะ
ก็แม่งมันพลางเลยทุกอย่างอ่ะแล้วถ้าแม่งเข้า
เพราะว่าใช่เข้าได้แม่งทุกอย่างเลยเกือบ
โรงงานไฟฟ้า แม่งก็ตัดไฟเข้าโรงงานรถแร่แม่งขโมยตังค์เข้า บ้านรถเข้าไอเชียนู่นก็ เคลื่อนบ้างแต่ถ้าแม่งไป
ขโมยเทคโนโลยีด้วย
ใช่แล้วก็ถ้าแม่ง
ต่อไปต่อไป
สันขวานคือแม่งเข้าโรงงานพวกนิวเคลียร์โคโนสเปียไอรอนเนี่ยมึง reset
โอ้ย
<laughs> น่าเกลียด
ต่อไปอุ้ย เอา ราคาปั๊มดีเปิด map ได้อันนี้ผมให้กลางๆเลยมันสบายกระเป๋า
อืมสปอยอะไรนะ
ต่อไป Destroy พอใช้ดีกว่าข้อดีมันคือเอาไว้เคลียร์รถถังแค่นั้นเลย
ใช่
อุ้ยพันย่านี้ ผมให้ของดีนะ มันระเบิดระเบิดดีเหมือนกันอ่ะมันคล้ายๆโคไออะไรนะ ไอ
อ่า
ชิลแต่มันเหนือกว่า
ระเบิดชิลมันไอ้นั่นแค่ทำให้บ้านเสียหายได้ครึ่งหนึ่ง
ต่อไปโอ้ยผมให้กลางๆนะมันยังมันเอามันเคลียร์ง่ายเอ้ยมันยังจัดการได้ง่ายอยู่ ต่อไปโอ้
Terrorist
มันระเบิดทีเดียวเลยใช่ไหม
คนคิวบา ใช่ถ้าสมมติถ้าแม่งเข้าใกล้ก็ระเบิดตู้ม
ถ้าระเบิดทีเดียวเลยก็กลางๆไปเหนือกว่าไอ้โคโน ไอ้อีวานอีกอะ
อืม
ต่อไปวอเหมือนกันเลยพอใช้ไอ้นี้ก็มันก็พอใช้อะพอใช้จริงๆอ่ะก็ตั้งกันอ่ะ
เอเชียตระกูลเทสลามาเลยดีกว่า
อันนี้ต้องแยกนะไว้ที่เดียวไม่ได้ต้องแยก
อืม
เทสลาตัวนี้ราคาเท่าพิซึม
คอย เสา อืม
ซึ่งของพิซึมต้อง combo ด้วยพิซึมโดยใช้ราคา2,000ส่วนเทสลาก็ combo ด้วยเทสลาทูบก็2,000เหมือนกันเพราะต้องใช้2ตัวถึงจะกลายเป็นสีเหลืองก็ไว้ที่เดียวกัน สองตัวเลยนะเอาเทสลาด้วยราคา500แรงด้วยนะ
อืม
อย่าให้สามดาวแล้วไปอยู่กับ Battle Fortress นี่โอ้โหนรกแต่เทสลาแท้งผมคิดว่า มันก็พอๆกับไอ้กิซซี่อ่ะ
เอากิเลีย
ใช่ผมคิดว่ามันก็ยังไม่ประโยชน์มันยังไม่ค่อยเยอะเหมือนเอามาโปรโมทโซเวียตที่เป็นสายฟ้า
ไฟฟ้า
อันส่วนแอคแท็กก็ไต้ฝุ่นใช่ไหม
ไอฟงแล้วแทบแทบ
นี่ มันก็ดีนะสำหรับเรือโซเวียตอะ
นึกสภาพอะ
เอาไปไว้พื้นฐานเอาไปไว้กับอันนี้ไปไอ้ เอสทอยไป
ทอยอะ
มันก็ ไอ้ของเรือโซเวียไอ้เรือ
โอเค
airline อ่ะ
แป๊บนึงหาเดททอยก่อน
มันก็เป็น
เดททอยกูอยู่
ตรงกลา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 ง
เฮียเดททอยกูหาย
มันก็เรือพื้นฐานโซเวียตอะเนาะ
ก็เอาง่ายๆนึกสภาพหมาป่ารุมขย้ำแกะ เนี่ยสภาพมันเลย
เออต่อไป อันนี้ผมให้พอใช้ มันถือว่าระยะมันถือว่าไกลแรงด้วยแต่มันก็แก้ทางง่าย วอลไมเนอร์ ถ้าไม่เอาแบบปั่นใช่ไหมถ้าไม่เอาแบบปั่นอะ
อืม
ผมให้พอใช้แต่ถ้าเอาแบบปั่นๆเอาไปเคลียร์พวก Yuri อะผมให้กลางๆแต่ถ้าเอาแบบว่าเอาแบบมาตรฐานเลยผมให้พอใช้
อืม
ส่วนสตอมถือว่าเหนือกว่านิวเคลียร์ก็ดี
แต่ว่า
ยอดเยี่ยม โยนโยนเลยโยนไปเลยมันดีกว่า ใช่
จริงดิ
อืม ใช่มันดีกว่ามันดีกว่าลองละ
บังเกอร์
อันนี้ถือว่า ก็ใช้ได้นะ มันก็พื้นฐานแล้วก็มันเอ้ยแต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นอ่ะพอใช้ดีกว่า
ใช่ใช่
ภาพโดยรวมมันก็ไม่ได้เลยโอ้ยอันนี้ไว้บนสุดเลยรู้กันอยู่
คือโยนโยนทิ้งเหรอ
เออโยนทิ้งเลยไอ้เหี้ยใส่อะไรก็โกง
Yuri แม่งก็อะไรวะ
เอ๊ะกลายเป็นรถสะกดจิตอะใส่ Yuri เข้าไปอะ
ไม่มันรถปล่อยคลื่นอะ
ไม่ไม่ไม่มันเป็นรถสะกดจิตมันไม่เหมือนไอ้นี่มันไม่เหมือนไอ้อะไรนะไอ้ มันชื่ออะไรนะไอ
อะไรวะ
ไอเอวี่อะเอวี่อะไอรถถังของแอร์ไลน์ ต่อ
อืม
ไป บูมเมอร์ บูมเมอร์นี่ผมให้ มันก็มีลำเดียวอ่ะ ก็กลางๆแล้วกันมันก็เคลียร์ พวกภาคพื้นได้แล้วใต้น้ำก็ได้
อืม
โบลิสเหรอให้อยู่กับธัญญา
บอริส
ใช่ของทัน จริงๆมันเหนือกว่าธัญญาตรงที่ว่า มันเคลียร์บ้านได้ มันปลอดภัยกว่าถึงธัญญามันจะเร็วกว่าก็เถอะเพราะมันธัญญามันปุบปุบปุบเลย
อือฮะ
ไอ้นี้ผมให้พอใช้นะมันเอาไว้เคลียร์คนอย่างเดียวเอ้ยเคลียร์รถถังอะ
แม่งเหนือกว่าหมาก็ไอเชียนี่เนี่ยทุบบ้านได้ ทุบรถถังได้
ต่อไป อันนี้มันรถยกปะ
ไม่ใช่ไอ้รถที่ทำให้แม่งคนมันบ้าไป
ใช่ โอ้ เออ ก็ ผมคิดว่ามันพอใช้นะเมื่อเทียบกับ Yuri คันอื่น
อืม
ต่อไป อันนี้อ๋อสะกด
ไม่ใช่ไม่ใช่
เสียงใช่ไหม
ไม่ใช่รถไอ้บ้านแม่งเพิ่มคนเนี่ยคนเป็นสองเท่าอ่ะ
อ๋ออ๋อเออนะแม่งภาพมันเหมือนกันถ้าบ้าน ถ้าเอาแบบโดยรวมแป๊บนึงถ้าแบบ Yuri มี แอร์ไลน์สุดกลาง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 
กลางๆอะ
ราคามัน ไม่แพงด้วย ประหยัดพลังงานด้วยแต่ว่าก็แดกเยอะอยู่มันปั๊มมันปั๊มคนเยอะเฉยๆ
ปั๊มคน ปั๊มคนเยอะ อืม
ต่อไป อันนี้ผมให้ดีนะ
UFO ของดีอ่ะ
เพราะว่ามันก็เป็น ไออันนี้ของโซเวียตลำเอ้ยของ Yuri อันเดียวเลยอากาศ แต่ถ้าไปดูดพลังงานก็ดับอีก
อืม แคทลิง
แต่ช้าไปหน่อยไอ้นี่โหดีเลยของดี
แม่งเลย
เคลียร์ทหารภาคพื้นอากาศโอ้โหสุดยอด ต่อไป อันนี้รถลำนี้ เคลียร์อากาศได้ดีมาก
อ่ะไปไหน
ผมคิดว่ามันยังกลางๆนะมันเอาไว้ใส่ในบังเกอร์มันมากกว่า
แล้วแบงค์บังเกอร์ก็อยู่นี่ด้วย
งั้นเอาบังเกอร์ไป แต่บังเกอร์ธรรมดามันก็พอใช้แล้วกันเอาลากบังเกอร์ไปก่อน
โอเคอย่างนั้น
พอใช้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 
ก็พอใช้อ่ะ
ต่อไปอันนี้
ไอ้ที่แม่งทำให้เป็นไอเชียนี่
กลางๆดีกว่า มันก็แค่นี้ แต่มันก็หายต่อไปโอ้โหของดีเลย ถึงถ้าอยู่เยอะๆมันโกงนะ
อืม
เหมือนไอ้นี่เลยเหมือน GI เลย
แล้วถ้าแม่งเอาไปใส่ไอเชียนี่แม่งก็แบบ ปั่นสัตว์
เคลียร์ดีมาก
นึกสภาพนึกสภาพแม่งเอาไอเชียนี่ไปใส่ในไอเชีย
ส่วน ของ ไอ
FIV อ่ะ
ไออันนี้เหมือนไอ้นี้เลยเหมือน Conscript กับ GI เลยแต่ยิงเป็นไฟโกงอยู่ เหมือนไอ้นี่เออ ทหารพื้นฐานแม่งของดีแน่นอน
เคยบอกไม่ดี
อันนี้แม่งเอาไปอยู่กับกิลลี่ไปเอาไปอยู่กิลลี่เลย แม่งฆ่าพอๆกันเลยมึงยังสู้ ไรโน่ไม่ได้
แมกเนติก
ต่อไปรถยก
<laughs>
รถยกอ่ะผมมาให้รถยกอ่ะอยู่ กลางๆส่วนไอ้สะกดจิตอ่ะอยู่ของดี
ไม่ดีได้ไง
เอามายก แล้ว combo ได้มันดีจริงถึง 4-5ตัวก็เถอะ
ไซคิกตอเบเนต
แต่ถ้ามันสะกดจิตตัวอันนี้โกง
ไฟอะไร
เอา ยังไม่เท่าสตอมอ่ะมันตู้มแล้วก็สะกดจิต เอาไปอยู่กับนิวเคลียร์ไป
อ่าโอเคอยู่กับเพื่อนมา
ส่วนเครื่องสะกดจิตก็ดีตามไปเลยตามไปเลย
อ่าตามตามกัน
เออราคาสบาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้ว Yuri โคนเอาไงดี
เอายูนิโคนเอากลางๆดีกว่า สะกดจิตตัวเดียวแก้ง่ายด้วย
ไอดี
ที่หมากับแมงมุมอันนี้ถือว่าของดี มันแค่สะกดจิตฐานได้
ขายแล้วบังคับขายเลยประเด็น
มันสะกดจิตฐานต่อไป
ไอโดรน
ผมว่ามันพอใช้นะ มันมีปัจจัยที่ทำให้มันแพ้ง่ายอยู่
คือแค่ถล่มศูนย์หุ่นยนต์มันก็จมน้ำได้แล้วก็ขยับไปไหนไม่ได้
ต่อไป ส่วนไอ้ รถนั้นก็เหมือนอันนี้เลย
ไอเครื่องบินอะ
ไอ้รถเก็บแร่เครื่องบินเก็บแร่รถเก็บแร่เหมือนอันนี้เหมือนกันเลยสไนตัวนี้ผมคิดว่ามันยังไม่
ไอ
ผมคิดว่า sniper ของอังกฤษโหดกว่าเอาไปไว้กลางๆพอ เฮลิคอปเตอร์แม่งไว้บนสุดเลย แม่งถ้าแม่งตั้งป้อมระยะของมันจะไกลกว่าพิซซุ่ม
อืม
อากาศก็เคลียร์ได้ บินได้ข้อเสียคือมันช้าตอนยิงเป็นปืนใหญ่
อืม
มีแค่นี้เลยและนี่คือ Tier List Red Alert